ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการงาน พื้นฐานของชาวลัคนาราศีเมษที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้น ประเภทของงานที่เหมาะกับชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืออาจจะเป็นความคิดที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆ ชาวลัคนาราศีเมษต้องการความแปลกใหม่อยู่เสมอ โดยมีความทะเยอทะยานเป็นแรงผลักดันในการทำงาน ในเวลาทำงาน ชาวลัคนาราศีเมษก็จะก้มหน้าทำงานอย่างสุดความสามารถ แต่เมื่อไรแล้วที่โดนตำหนิ หรือโดนเคลือบแคลงสงสัยในตัวชาวลัคนาราศีเมษขึ้นมา ชาวลัคนาราศีเมษก็จะทิ้งงานนั้นไปทันทีโดยไม่ค่อยแยแสอะไรใดๆทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจในงานที่ทำอยู่ และเขาก็ไม่ค่อยจะยอมรับคำว่าดีที่สุดชาวลัคนาราศีเมษจะหาทางแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ทำอยู่เสมอ เพราะเขามักจะคิดว่ามันยังไม่ดีพอสำหรับความคิดของเขาเอง ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่มีความสามารถประกอบอาชีพอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานสอนหนังสืองานออกแบบงานเขียน รวมถึงงานศิลปะแขนงต่างๆ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีลักษณะที่เป็นนักสู้ เขายังเหมาะที่จะเป็นทหารตำรวจหรือเป็นพนักงานที่เกี่ยวกับความปลอดภัย รวมถึงความสามารถในการจัดการและการวางแผน รวมไปถึงงานทางด้านการปกครอง และงานทางด้านการพัฒนาเกี่ยวกับในเรื่องของรัฐ รวมถึงงานข้าราชการต่างๆ นอกจากนี้งานประเภทติดต่อประสานงานชาวลัคนาราศีเมษก็ยังทำได้ดีอยู่เสมอ งานที่ชาวลัคนาราศีเมษที่มักจะไปเกี่ยวข้องก็มักจะเป็นโครงการใหญ่ๆ หรือเป็นงานที่มีความสำคัญในวงกว้าง นับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นระดับประเทศไปจนถึงระดับนานาชาติ ขอบเขตในการทำงานและอาชีพของคนลัคนาราศีเมษนั้น จะเป็นลักษณะไร้ขีดจำกัด สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามแนวความคิดของชาวลัคนาราศีเมษ ถึงแม้ว่าจะโดนก่อกวนหรือโต้แย้งหรือขัดขวางไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีวิธีการจัดการที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่น จนสำลิดผลตามที่ตัวเองนั้นได้กำหนดเอาไว้ เพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุด และเพื่อความสำเร็จ โดยที่ชาวลัคนาราศีเมษไม่ได้คำนึงถึงอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่ต้องการอิสระทางความคิด ไม่ชอบให้ใครที่จะนำพาหรือชี้นำไปอยู่ในกรอบอย่างที่คนอื่นตั้งอกตั้งใจ เพราะชาวลัคนาราศีเมษจะค่อนข้างต่อต้านในสิ่งเหล่านี้ ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่มีพลังในการทำงานไม่เคยหมด จึงสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาได้อย่างทุกรูปแบบ ในทุกระดับความร้ายแรงไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่หรือมากน้อยเพียงใดก็ตาม ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มในการสามารถที่จะคิดแผนการหรือโครงการใหม่ๆได้อยู่เสมอ เป็นคนที่ให้ความสนใจในสิ่งใดได้ไม่นาน เมื่อเวลาผ่านไปก็จะละทิ้งเรื่องเก่าหาเรื่องใหม่ที่จะเข้ามาอยู่เสมอ โดยไม่สนใจว่างานเก่านั้นจะค้างไว้แค่ไหนก็ตามหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นยังไงก็ตามปัญหานี้ของชาวลัคนาราศีเมษจะลดน้อยถอยลงหากได้ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานที่ดีประเภทที่สามารถจะใช้เหตุใช้ผลอย่างถูกต้องเพื่อท้วงติงเพื่อให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นฟังและมีการเจรจาตักเตือนในทางอ้อมเพราะไม่ฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษจะไม่มีทางยอมรับคำแนะนำใดๆทั้งสิ้นเพราะคนลัคนาราศีเมษนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยอมให้ใครมาวางตัวเหนือตนเองอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามเมื่ออยู่ในโลกของการทำงานชาวลัคนาราศีเมษมักจะมีอุปนิสัยโดยเฉพาะตัวที่เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวและเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงถือตัวไม่ค่อยยอมรับหรือเห็นด้วยกับความคิดของคนอื่นมากสักเท่าไหร่นักชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคนบางทีก็ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับผู้อื่นมากมายจนเกินไปนักโดยเฉพาะคนที่มีทัศนคติที่ขัดแย้งกับตัวของเขาเองชาวลัคนาราศีเมษที่รู้สึกไม่ถูกชะตากับคนใดแล้วก็จะไม่ยอมข้องเกี่ยวด้วยเลยแม้แต่นิดเดียวดังนั้นจะต้องตระหนักให้ดีว่าใครจะทุ่มเทความรู้ความสามารถมากเท่าใดก็ตามหากจะทุ่มเทความรู้ความสามารถหรือว่าเก่งเพียงใดก็ตามตัวเขาเองก็จะต้องรู้ว่าเขาไม่สามารถทำงานสำเร็จลุล่วงได้แต่เพียงผู้เดียวความสำเร็จนั้นอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของผู้ร่วมงานหรือคนรอบข้างเพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษไม่ควรทะนงตนมากจนเกินไปหรือคิดว่าตัวเองนั้นเป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลาชาวลัคนาราศีเมษหากรู้จักใช้หลักมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของการทำงานก็จะทำให้งานของตัวเองนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จได้อย่างดียิ่ง